ที่เห็นอยู่นี้คือเครื่องฉายรังสีอินฟราเรดใช้กำจัดแมลงในข้าวสาร เป็นผลงานที่ทางมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้ประดิษฐ์ขึ้น เพื่อใช้ในภาคอุตสาหกรรมค่ะ
อาจารย์คะอย่างเครื่องนี้มันมีกระบวนการทำงานยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับเครื่องฉายรังสีอินฟราเรดในการกำจัดแมลงนะคะเราก็จะใช้หลักการของรังสีอินฟราเรดนะคะซึ่งก็จะเป็นรังสีความร้อนนะคะที่ช่วยในการ
ค่ะ
สั่นโมเลกุลของสสารที่โดนรังสีนะคะให้เกิดความร้อนขึ้นมาค่ะทีนี้ตัวความร้อนตัวนี้เมื่อข้าวหรือว่า
ค่ะ
มอดที่โดนความร้อนมันก็จะเกิดการสั่นสะเทือนแล้วก็ตายได้ในที่สุดนะคะ
ค่ะ
ก็หลังจากนั้นก็หลังจากฉายรังสีประมาณ1 นาทีครึ่งนะคะเราก็จะผ่านสู่กระบวนการแยกมอดที่ตายแล้วออกจากข้าวค่ะเราก็จะได้ข้าวที่
ค่ะ
สามารถที่จะนำไปบริโภคได้ออกจากมอด
ค่ะเปรียบเทียบระหว่างข้าวที่ยังไม่ผ่านการฉายรังสีอินฟราเรดแบบนี้นี่ค่ะ
ค่ะ
แตกต่างกันยังไงบ้างกับการเก็บรักษาคะ
ข้าวที่ไม่ผ่านการฉายรังสีส่วนใหญ่ก็เก็บได้ประมาณแค่1 เดือนนะคะเพราะว่าตัวมอดด้วงงวงข้าวมันก็จะมีอายุประมาณ
ค่ะ
45 วันถึง 45-50 วันนะคะแต่ถ้าเราฉายรังสีแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถกำจัดได้ทั้งไข่แล้วก็ดักแด้แล้วก็ตัวเต็มวัยด้วยซึ่งก็จะช่วยยืดอายุการเก็บรักษาได้ถึง6
ค่ะ ค่ะ
เดือนค่ะ
6 เดือนด้วยกันเลยใช่ไหมคะอย่างตรงนี้ถ้าพูดถึงในเชิงอุตสาหกรรมนี่มันส่งผลดีกับภาคอุตสาหกรรมการผลิตข้าวของไทยยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะเครื่องนี้ก็เหมาะสำหรับโรงสีขนาดเล็กนะคะเพราะว่าสามารถที่จะ
ค่ะ
ฆ่ามอดได้ประมาณ300 กิโลกรัมต่อชั่วโมง
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราสามารถที่จะกำจัดมอดได้เนี่ยมัน ก็จะเป็นการลดการใช้สารเคมี
ค่ะ
ในการกำจัดมอดได้ด้วยค่ะ
นวัตกรรมตัวนี้นะคะนอกจากจะช่วยยืดอายุการเก็บรักษาข้าวไว้ได้นานขึ้นแล้วค่ะยังถือเป็นการพัฒนาในเรื่องของอุตสาหกรรมการผลิตข้าวไทยด้วยค่ะสวัสดีค่ะ